ก็เดินหาทั่วแล้วนะ ไม่เห็นมีอะไรแปลกประหลาดเลยอะ
หาดีหรือเปล่าเธออะ
ฉันหาดีแล้วนะ นี่แมน พูดกับฉันดีๆบ้างไม่ได้หรอ
เออ นั่นดิ แกเป็นอะไรกับคิมมานักหนา พูดกับมันดีๆด้วย
เออฉันขอโทษละกันขอโทษนะคิมฉันกำลังโมโหอยู่ไงแล้วไม่เจออะไรสักอย่างแบบเนี้ยเราจะรู้ได้ไงอะว่าทำยังไงจะพาเจ้านี่กลับบ้านได้อะ
นั่นดิ ว่าแต่นายจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เออ มันจำไม่ค่อยได้อะมันเหมือนลางๆมันเหมือนเป็นความฝันไปหมดเลยอะ
นี่ ลองคิดเรื่องอะไรมาสักอย่างหนึ่งได้ไหม ช่วยเล่าเรื่องอะไรก็ได้อ่ะ ให้พวกฉันฟังหน่อยสิ เผื่อพวกเราอ่ะจะได้รู้ว่านายอ่ะมาที่นี่ได้ไง
อืม ข้าจะพยายามนึกแล้วกันนะ
อืมรีบเลยแกนี่มะนาวจริงๆแล้วอ่ะฉันว่าเอามันอ่ะไปส่งให้ตำรวจส่งให้ทางการจัดการไม่ดีกว่าหรอและเราสองคนน่ะก็ไปดูหนังกินไอติมกันดีกว่าเนาะ
โอ๊ยแมน ฉันบอกแล้วไง เลิกตามจีบเลิกชอบฉันได้แล้ว เราเป็นได้แค่เพื่อนกันเท่านั้น
แน่ฉันก็บอกแล้วไงมะนาวฉันไม่มีวันอ่ะเลิกตามจีบเลยหรอกนะฉันชอบเธอนี่
เฮ้ยแต่ฉันไม่ชอบนาย คิดกับนายได้แค่เพื่อนเท่านั้นแหละ ไอคนที่ชอบนายก็อยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ ทำไมไม่คุยกับเขาล่ะ
เออ
ใครกันใครกันชอบฉันวะ
นั่นดิมะนาว ใครมันจะไปชอบไอ้แมนได้ ไม่มีหรอกน่า
อืมไม่มีก็ไม่มี
เออเอ้ยเดี๋ยวนะยายคิมนี่เธอว่าฉันไม่มีใครชอบเหรอ
ก็แน่อยู่แล้ว อย่างนายอ่ะ ใครจะไปชอบได้
อืมระวังแล้วกันยายคิมเผื่อวันหนึ่งอ่ะเธอมาตกหลุมรักฉันอ่ะฉันจะสมน้ำหน้าให้
ไม่มีวันหรอกอย่า
เออเหมือนฉันจะเริ่มจำอะไรได้บางอย่างอะ
ฮะ จำอะไรได้อ่ะ เล่าดิเล่า
ฉัน จำได้ว่า
ทุกคนครับกลับมาแล้วครับเห็นไหมครับโอ้โหชุดแรปเปอร์สุดเท่นะโดดเด่นด้วยสไตล์แบบตัวเองเขากลับมาให้เราสามารถเป็นเจ้าของกันได้อีกครั้งแล้วนะตั้งแต่วันที่19สิงหาคมจนถึงวันที่25สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับผมรีบเลย
เอาละไอ้เหลี่ยมนางดาหลาข้าดูจากวันเดือนปีเกิดของเองทั้งสองคนแล้วเฮ้ยการจะหาฤกษ์แต่งงานให้คู่เองเนี่ย มันยากสุดๆไปเลย
พ่อเฒ่าครับยังไงพ่อเฒ่าช่วยหาฤกษ์งามยามดีที่ข้ากับแม่ดาหลาจะแต่งงานกันได้ให้ข้าสองคนด้วยเถอะนะครับ
เฮ้ยมันหายากจริงๆ แต่ มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มี
แล้วฤกษ์ที่ว่านั่นเมื่อไหร่กันครับ
เฮ้ยถ้าจะให้ข้าพูดจริงๆอะนะ ฤกษ์ดีของเจ้าสองคนน่ะมันผ่านมาเป็นเดือนแล้วหลังจากที่เลยฤกษ์นั้นไปอ่ะเจ้าสองคนก็ไม่มีฤกษ์ดีอีกเลย
พ่อเฒ่า
แล้วอย่างนี้ข้ากับพี่เลียมจะทำยังไงดีล่ะพ่อเฒ่า
เฮ้ย เอาเป็นว่า ถึงแม้จะไม่มีฤกษ์งามยามดีของคู่เจ้าสองคน เจ้าสองคนน่ะก็แต่งงานกันในฤกษ์ดีปกติไปแล้วกัน วันที่ 9 เดือนหน้าจงรีบแต่งกันเสีย ก่อนที่จะไม่ได้แต่ง
เออพ่อเฒ่าหมายความว่าเรื่องไร จะมีเหตุอะไรกันที่ทำให้ข้ากับแม่ดาราไม่ได้แต่งงานกัน
เรื่องนั้นน่ะข้าบอกเจ้าสองคนไม่ได้หรอก เอาเป็นว่าเจ้าจงรีบแต่งกันเสีย
พ่อเฒ่าพูดเยี่ยงนี้ข้าสองคนไม่สบายใจเลย
เฮ้ยพวกเองก็ไม่ต้องคิดอะไรกันมาก รีบใช้เวลาที่ได้อยู่ด้วยกันน่ะให้มีความสุขที่สุด แล้ว ภายภาคหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นมา พวกเองอ่ะ ก็จงยอมรับมัน แล้ว เชื่อข้าเถิดว่าคู่กันแล้วอ่ะมันไม่แคล้วกันหรอก ยังไงเองสองคนอ่ะ ก็จะได้บรรจบมาพบกันในที่สุด พ่อเฒ่าอย่าถามอะไรข้าอีกเลย พวกเจ้ารีบไปเสียเถอะ ใช้เวลาที่เหลืออยู่ของพวกเจ้าทั้งสองคน ให้มันมีค่าที่สุด
ข้าอยากรู้ยิ่งนักว่าพ่อเฒ่าหมายความว่าอย่างไรกัน
พี่เลียมข้าว่าพี่อ่ะอย่าคิดมากไปเลยพ่อเฒ่าเองอ่ะก็บอกอะไรพวกเราสองคนไม่ได้เลยไม่ว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมันก็ต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรมแหละพี่
แต่พ่อเฒ่าพูดมาอย่างนั้นข้ากลัว ข้ากลัวจังเลยแม่ดาหลาว่าข้ากับเจ้าจะต้องพลัดพรากจากกัน
<laughs> พี่เลียมพ่อเฒ่าก็บอกแล้วนี่ว่าอย่างไรเราสองคนก็จะบรรจบมาพบกัน
เออนั่นสินะ ต่อให้พ่อเฒ่าไม่ทำนาย ไม่ว่าแม่ดาราอยู่ที่ใด อยู่แสนไกลแค่ไหน ข้าก็จะออกตามหาแม่ดาราข้าจะไม่มีวันทิ้งแม่ดาราไปไหนแน่นอน
สัญญากับข้านะพี่เลียมว่าพี่จะไม่ทอดทิ้งข้าสัญญากับข้านะ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราสองคนจะรักกัน
อืม ข้าสัญญานะแม่
<laughs> ขอบคุณนะจ๊ะพี่เลียม
เออ นี่ แม่ดาหลา
จ๊ะ
เรามา โล้สำเภากันหน่อยไหม
คืออะไรเหรอจ๊ะพี่เลียม
ก็
แค่ในวันนี้ได้มีเธอก็พอ คงไม่ต้องหาคำนิยามคำใด แค่ได้มีเธอ มีเธอคนเดียวเรื่อยไป
นางเป็นเมียข้า นางกำลังจะแต่งงานกับข้า ข้าจำได้แล้ว กลิ่นกายของนางหอมมาก เหมือนกับดอกไม้ แต่น่าแปลกยิ่งนัก ที่กลิ่นกายของเจ้าอ่ะดันเหมือนกับนาง
ฮะ กลิ่นของฉันเนี่ยนะ
ตั้งแต่วันแรกที่ข้าพบเจ้ากลิ่นของเจ้าเหมือนกับนางมาก
เอ้ยอย่าพูดอะไรไปเรื่อยนะเว้ยไอ้นี่
แล้ว ข้าก็
พี่เลียม
ไม่ต้องกลัวนะแม่ดารา
ไอ้เลี่ยมข้าบอกเองแล้วไง ว่ายังไงแม่ดาราก็ต้องเป็นเมียข้าข้าไม่ยอมให้แม่ดาราแต่งงานกับเองหรอก
แต่ข้าไม่ได้รักเอง ข้ารักพี่เลียม ปล่อยข้าสองคนไปเถอะ
ถ้าข้าไม่ได้เอง เองอ่ะก็จะไม่ได้มีชีวิตรอดอยู่แน่นอน
อย่าทำอะไรนาง
พี่เลียม พี่จะทำอะไรของพี่
แม่ดารา พี่รักเองนะพี่อ่ะจะทำเพื่อเอง
ไม่ ไม่นะพี่เลียม อย่าทำนะพี่เลียม
<laughs> เจ้าจะหนีข้ายังไงพ้นข้ามีอาจารย์หุ่นไล่กาที่มีคาถาอาคมเก่งที่สุดเจ้าจะตัดสินใจยังไงไอ้เลี่ยม
ได้ ขอแค่เองอ่ะ อย่าทำอะไรแม่ดารานะ
ไม่พี่เลียม
แม่ดารา มันสัญญากับข้าแล้วว่ามันจะรักเองดูแลเองเป็นอย่างดี <laughs> ข้าขอโทษนะแม่ดาราที่ข้าอยู่กับเจ้าไม่ได้
ไม่พี่เลียม ถ้าข้าไม่มีพี่อ่ะ ข้าก็จะตายเหมือนกัน
อย่านะแม่ดารา ที่ข้ายอมอ่ะเพราะข้า ไม่อยากให้เองตายข้าอยากให้เองมีชีวิตอยู่และมีความสุขนะ
ข้าจะมีความสุขได้ไงกันเล่า ถ้าข้าไม่มีพี่
เจ้าต้องมีความสุขต่อไปนะแม่ดารา มีความสุขเพื่อข้ามีความสุขเพื่อข้าด้วยนะ
ไม่ ไม่อ่ะ ไม่อ่ะพี่เลียม
เฮ้ยหยุดพูดกันได้แล้วเว้ยยิ่งฟังพวกเองข้ายิ่งหมั่นไส้ไม่ต้องห่วงหรอกนะแม่ดาราข้าไม่ให้มันตายหรอกข้าแค่จะให้อาจารย์หุ่นไล่กาส่งมันไปอยู่ที่แสนไกลที่ที่มันจะไม่มีวันกลับมาได้อีกเลย
พี่เลียม อย่านะ อย่าทำเลยพี่เลียม
ลงมือได้แล้วอาจารย์
ไม่ พี่เลียม
แล้วข้าก็มาโผล่ที่นี่แม่ดาราจะเป็นยังไงบ้างนะ
ทำไมเรื่องมันเศร้าจังเลยอ่ะ
นี่แกแต่งเรื่องหรือเปล่านะ
ก่อนจะว่าเขาแต่งเรื่องอ่ะ ฉันนั้นตายหมดก่อนได้ไหม
ก็มันแต่งเรื่องได้เศร้านี่หว่า
ข้าไม่ได้แต่งเรื่องมันเป็นเรื่องจริง ข้าก็จะหวังว่า แม่ดาราคงจะมีความสุขนะ
จะมีความสุขได้ไง เขาจะมีความสุขได้ไงกัน นายโง่หรือเปล่าฮะ
เออ
แทนที่จะต่อสู้ ดันหนี คิดว่าเป็นพระเอกเหรอ คิดว่าทำแบบเนี้ย แล้วแฟนนายอ่ะ เขาจะมีความสุขเหรอ เขาไม่ต้องการเลยเว้ย
เออ
ก็จริงนะ จริงอย่างที่มะนาวมันพูดเลยอ่ะ ถ้าฉันเป็นเธอคนนั้นอ่ะ ฉันก็คงไม่มีความสุขหรอก
นั่นดิแกนี่มันใช้ไม่ได้เลยว่ะถ้าเกิดว่าเป็นมะนาวกับฉันนะฉันจะไม่มีวันทิ้งมะนาวแน่นอนฉันจะเดินไปกระโดดเตะก้านคอยหมอผีอะไรบ้านั่นเลย
เออ คือว่าข้า
นี่ นายอ่ะต้องรีบกลับไปหานาง กลับไปช่วยนาง นั่นน่ะมันคือสิ่งที่นางต้องการ เชื่อฉันดิ
อืม กลับไปช่วยนางเถอะนะ กลับไปหานางเถอะ ฉันว่าตอนเนี้ยนางคงต้องการนายที่สุดอ่ะ เดี๋ยวพวกฉันทั้งสามคนอ่ะจะช่วยหาทางทำให้นายกลับไปเองนะ
เออ ฉันก็จะช่วยด้วย ฉันจะช่วยแกรีบกลับบ้านของแกไปเร็ว ฉันไม่ได้ชอบแกหรอกนะเว้ย ฉันแค่ไม่ต้องการให้แกอยู่ใกล้กับมะนาวของฉัน
อืมข้าเข้าใจแล้ว ข้ามันโง่ ข้าทิ้งแม่ดารามาได้ยังไงกันเนี่ย ข้าจะกลับไป ข้าจะกลับไปช่วยนาง ข้าจะกลับไปอยู่กับนาง แม่ต้องตาย ข้าก็ยอม แม่ดารา เจ้า เจ้ารอพี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะรีบกลับไปช่วยเจ้า